สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่สวนพี่ไก่แล้วนะครับวันนี้มาสาธิตการแต่งทุเรียนนะครับอันนี้เป็นทุเรียนนอกฤดูทุเรียนทวายนะครับ การติดก็พอ ตามสภาพอากาศที่มันพอจะทำให้ได้ นะตอนนี้ก็ติดมาประมาณนี้ครับตอนนี้ขึ้นลูกก็เลยไข่นกมาหน่อย แต่จัดไปเป็นไข่นกก็ได้ยังไม่ไข่ไก่ดีหรอกนะครับ เนาะติดเขาก็จะประมาณมันก็จะมีเบี้ยวบ้างอะไรบ้างนะเพราะว่า ทวายเนี่ยมันไม่เหมือน ฤดูตรงที่ว่าช่วงบานของมันเนี่ยมันโอกาสที่จะ บานอากาศดีๆมันยากมากนะครับ ชนฝนบ้างอะไรบ้างแล้วการ control น้ำบางทีไม่ได้ เตรียมการล่วงหน้า ให้ เราไม่รู้อากาศล่วงหน้านะ ก็เลยไม่ได้ control ให้มัน เสถียรมากพอมันก็การติดมันก็จะประมาณ ไม่ได้เต็มร้อยนะครับไม่เหมือนฤดูเนาะ นี่ครับแต่ตอนนี้ก็ติดก็โอเคครับแต่ว่าทรงมันอาจจะมีปัญหาบ้าง แต่เราค่อยๆปั้นไปครับติดประมาณนี้เลือกได้นะครับ เลือกได้ ขั้นแรกของเราก็คือเราจะเด็ดพวกไอ้เนี่ย พวกงอๆประมาณนี้ทิ้งก่อนนะครับ ทิ้งก่อนเนาะเราจะไว้เผื่อไว้ถ่วงเยอะนิดนึง นะครับเราเด็ดแค่พวกงอทิ้งอย่างเดียว นะครับไอ้อื่นเราก็ไว้นั่นก่อนไว้ถ่วงก่อน ไม่ถึงกับ อย่าเพิ่งแต่งขาดแต่งเป๊ะนะหน้าทวายอ่ะ เพราะว่ามัน พอถึงเวลามาแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันเจออากาศแบบเพี้ยนๆอ่ะ มันไว้ดึงกันอ่ะไว้ดึงอาหารนะ ไว้ดึงอาหารแย่งให้มันแย่งกันกินหน่อย นะครับ นี่ครับ ดูจะยุ่งยากนิดหนึ่งนะเวลาถ่ายไปด้วยแต่งไปด้วยถ่ายก็ต้องมือถนัดอีก ไอ้มือถนัดก็ จะเอาไปเด็ดทุเรียนก็ไม่ได้อีก ดูจะแปลกๆแต่ก็พยายามจะทำคลิป ให้ได้ดูนะครับ นี่ครับก็เบี้ยวๆประมาณนี้ อันนี้ที่จริงมันก็ปั้นได้แหละแต่ว่ามันก็ เราเอาที่มันไม่ทันเพื่อนนะเล็กๆหรือเบี้ยวๆในพวงเดียวกันนะออกเนี่ยฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหม เนี่ยมันเบี้ยวด้านหนึ่งเห็นไหมครับ นี่นะครับ ที่เหลือมันยังพอปั้นได้นะเอาจริงแล้ว นี่ เบี้ยวด้านเดียวเนี่ยทิ้งไว้ก่อน step แรกประมาณนี้อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับก็ทวาย ค่อยๆไป เนี่ย เห็นไหมครับ พวกอย่างนี้ทิ้งไปก่อนที่เหลือในปั้นได้ทั้งหมดแหละ แล้วหน้าทวายเวลาของมันไม่มี ขอให้มีลูกนะครับขอให้มีหนามเนี่ย คว่ำรวดเดียวไปนั่นแหละครับ เวลาขายคว่ำนะครับของมันไม่มี นะครับเพราะฉะนั้นแล้วอย่าไม่ต้องคิดว่าเอ้ยต้องสวยเป๊ะปิ้งปิ้งไม่จำเป็นนะ ขอให้มีลูก ให้พอดูได้เป็นทรงเป็นภู มีเนื้อ นะครับเขาก็เอาได้แล้ว นี่ฮะ นี่ครับแบบเนี้ย นี่ครับเนี่ย นะครับงอเนี่ย ที่เหลือก็พอใช้ได้แล้วเนี่ยเห็นไหมไม่ได้ขี้เหร่หรอก เนี่ย งอนี่มันก็ทิ้งไปเลยก็ได้ เบี่ยวด้านเดียวเนี่ยอันนี้ก็ปั้นขึ้นนะ แต่มันเยอะทิ้งไป ก็ยังเหลือเยอะแยะนะครับ หน้าทวายเนี่ยไว้ถ่วงเยอะ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นผ่าแรงอ่ะ อันนั้นไม่แนะนำเลยต้องขาดนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้ครับ นะก็ถือว่าโอเคครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับฝากไว้ด้วยครับร้านเด่นเกษตรครับผม